ไปที่ลพบุรีคุณผู้ชมครับกรณีของตำรวจลพบุรีนะครับเขาเร่งเร่งคลี่คลายนะฮะคดีฆ่าโหดครับชายนิรนามถูกแทงนอนจมกองเลือดดับปริศนาอยู่ริมถนนคุณผู้ชมครับเขาตั้งประเด็นนะครับมีการสังหารเรื่องของการเขม่นเจ้าถิ่นแล้วถูกชิงทรัพย์นะครับเดี๋ยวลองดูครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับตำรวจที่สภ.พัฒนานิคมครับที่ลพบุรี พร้อมด้วยแพทย์เวรนะครับแล้วก็กู้ภัยเนี่ยเขาเดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณศาลาพักผู้โดยสารริมถนนสายสระบุรีหล่มสักตำบลช่องสาริกานะครับหลังจากได้รับแจ้งนะครับจากทางตำรวจทางหลวงว่าไปพบศพชายคนหนึ่งครับไม่ทราบชื่ออายุ สี่สิบ ปีนะฮะสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวหมายเลขหกที่แขนขวา กางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินนะครับสะพายเป้ที่หลังมีบาดแผลแล้วครับถูกของมีคมแทงที่ขมับขวาลำคอปลายคางหน้าอกซ้ายโอ้โหหลายจุดเลยเนี่ยนะครับแล้วก็เขาเชื่อนะครับว่าเสียชีวิตมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแสดงว่าสดๆร้อนๆนะฮะคือพอไปตรวจสอบสภาพของศพนะครับแล้วก็บริเวณศาลาพบมีร่องรอยการต่อสู้มีรอยหยดเลือดนะครับเป็นทางยาวมาถึงมาจนถึงจุดที่พบศพผู้ตายเขานอนอยู่เนี่ยแหละครับซึ่งเขาเชื่อนะครับว่า
ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยน่าจะวิ่งหนีคู่กรณีแล้วมันล้มลงตรงจุดนี้แล้วโดนแทงซ้ำอีกหลายแผลจนกระทั่งตายอยู่ตรงนั้น
อืม
เนี่ยครับ ไปตรวจค้นในตัวของผู้ตายนะครับรวมไปถึงเป้สะพายไม่พบหลักฐานนะว่าเป็นใครมาจากไหนซึ่งบริเวณดังกล่าวครับไม่มีกล้องวงจรปิดประเด็นสาเหตุในเบื้องต้นนะครับเขาเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะไปการไปเขม่นกับทางเจ้าถิ่นหรืออาจจะเป็นการชิงทรัพย์แล้วเกิดการต่อสู้ขัดขืนกันและสุดท้ายถูกแทงตายอยู่ตรงนั้นครับ ขณะที่ทางด้านของดาบตำรวจวารินรักวงนะครับท่านเป็นตำรวจทางหลวงสามกองกำกับการหนึ่งดีลังนะฮะพัฒนานิคมท่านบอกว่าเห็นผู้ตายเองเนี่ยเดินผ่านหน้าสถานีไปนะครับตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสองถึงบ่ายสามเดินไปคนเดียวแล้วครับลักษณะไม่ได้รีบร้อนอะไรจนเกือบสองทุ่มนะครับก็มีคนเนี่ยมาแจ้งบอกว่าขับรถผ่านแล้วเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนอนอยู่คล้ายกับถูกรถเฉี่ยวชนตนเองก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุปรากฏว่าเป็นชายคนเดียวกันที่ตนเองนั้นเห็นเมื่อช่วงบ่ายนะครับแล้วปรากฏเขาไปนอนตายอยู่ตรงนั้น คือเขาเองเนี่ยเดินมาไกลมากนะครับจากจุดที่ทางฝั่งของตำรวจในนี้เขาบอกเขาเจอเนี่ยเดินไปเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าประมาณสักสิบห้ากิโลนะ
ค่ะ
ไกลนะ
ไกลค่ะ
เดินไปสิบห้ากิโลครับคุณผู้ชมครับลองฟังเสียงทางฝั่งของดาบตำรวจวารินครับ
ที่ที่เจอครั้งแรกนะฮะตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะ
ครับ
ผ่านโคกสลุงมาแล้ว
โคกสลุง
ใช่
แกเดินมาคนเดียวเลย
เดินคนเดียวเดินคนเดียวไม่ไม่มีโบกรถไม่มีอะไรเลยครับ
ผ่านโคกสลุงก็คือเส้นทางหลักนี่ใช่ไหมเดินยาวมาเลย
เดินคนเดียว เนี่ยนะเส้นนี้แหละเส้นนี้เดินสองหนึ่งเรามานี่แหละ
ครับ
ผ่านหน้าตู้นี้ก็ห้าโมงครึ่งฝ่าแล้ว
ลักษณะเป็นคนปกติไหม
ปกติครับเดินแล้วก็เดินชิด
ครับ
เกาะกลางด้านซ้ายสุดเลย ระวังรถอะไรเขาตลอด
ครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ส่วนความคืบหน้าทางคดีล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจกว่าสามสิบนายลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับมีการสอบถามชาวบ้านนะครับเพื่อหาความเชื่อมโยงของผู้ตาย หนึ่งในนั้นครับเป็นพ่อค้าขายอาหารตามสั่งบอกแบบนี้บอกว่าศาลาพักผู้โดยสารแห่งนี้ส่วนใหญ่เนี่ยนะจะเป็นที่จับจองของกลุ่มคนเร่ร่อนนั่นแหละ เข้ามาจับจองพักอาศัยกันที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นมีอยู่ประมาณสักสามคนละสลับกันเปลี่ยนกันไปมานะบางคนเนี่ยก็เข้ามาขอน้ำขอข้าวเขากินด้วยเหมือนกันซึ่งผมเองเนี่ยเปิดขายมาตั้งแต่ช่วงเช้านะปิดประมาณสักบ่ายสองของทุกวันแต่ว่าช่วงเกิดเหตุผมไม่ได้อยู่ตรงร้านนั่นน่ะผมก็เลยไม่รู้ลองฟังดูครับ
เท่าที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนจรจัดอ่ะ
อืม
มันยังเคยข้ามมาเอาไอ้พวกเนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปปูนอนอยู่เลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าใครนะ
อ๋อ แล้วเมื่อวานนี้ที่ร้าน ปิดปิดร้าน
ประมาณบ่ายสองครับ
บ่ายสอง
บ่ายสองออกจากร้านแล้วเมื่อวาน
แล้วอยู่ที่อ๋อออกจากร้านอยู่ที่
ไม่ได้อยู่นี่ขายของอย่างเดียว
แล้วมีอะไรเห็นผิดปกติไหม
ก็รถวิ่งธรรมดาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คนจรจัดเมื่อวานก็ไม่เห็นนะ
แล้วส่วนใหญ่มีคนจรจัดมันนอนพักอยู่ตรงนี้บ่อยไหม
บ่อยๆมันจะมีไอ้ไอ้หัวฟูๆอ่ะผมก็ไม่แน่เคยมาขอข้าวผมกินอยู่ผมก็ให้กิน
เหรอ ติดยาไหมนักเลงไหมหรือยังไงพูดจายังไงบ้าง
ก็พูดจาเหมือนคนสติไม่ดีครับ
อ๋อ
อารมณ์นั้นอ่ะมันจะมีอยู่สองคนอ่ะที่มานอนบ่อยๆนะใช่ประมาณ
อีกคนหัวฟูอีกคนนึงเป็นแบบไหน
ตัวเล็กๆหน่อยแล้วก็จะมีอีกคนนึงคนนี้จะหน้าตาดีๆหน่อยเขานานๆจะมาสักทีเขาจะเดินผ่าน
อืม
คนนี้จะสูง
นี่คือพ่อค้าขายอาหารตามสั่งนะครับ ด้านของพันตำรวจเอกชัยมิตรสิทธิภูลนะครับท่านเป็นผู้กำกับการอยู่ที่สภ.พัฒนานิคมท่านบอกว่าได้มีการสั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาข่าวนะครับแล้วก็เร่งคลี่คลายคดีนี้เบื้องต้นครับได้มีการสอบสวนคนเร่ร่อนตามศาลาพักผู้โดยสารต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบ และจะมีการขอภาพวงจรปิดนะครับจากร้านค้าเพื่อหาเบาะแส ซึ่งจากการตรวจสอบสิ่งของภายในกระเป๋าเป้ของทางผู้ตายเนี่ยเขาเชื่อนะครับว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อนหรือเป็นคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง ส่วนประเด็นการถูกฆ่าไม่มีการสรุปออกมาได้ตอนนี้นะครับต้องรอผลพิสูจน์จากทางแพทย์ซะก่อนนะครับซึ่งขณะนี้ศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลพัฒนานิคม นี่ฮะ
อืม
โอ้แต่ตำรวจทำไมเป็นลงไปเยอะเหลือเกินนะสามสิบคน
สามสิบนาย
จริงเหรอเนี่ย
ค่ะ
เยอะมากเลยนะ
ระบุตัวตนไม่ได้อาจจะเป็นต่างด้าว
อืม
อ่ะโอเคครับ
ไปที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ